ขอบคุณท่านพระครูทางอำนาจเจริญนะครับผมแล้วก็ เอฟ ซี ทางโคราชนะครับผมสองโลครับเรียบร้อย ปวดอินคอเบิดเลยนะครับผม โอ้เฮ็ดยากครับ รู เบิงหูครับ สองจุดห้า มิล <laughs> เจาะเพื่อสีได้ครับผมอุ้ย คอยงัดดอกสวรรค์มาสั่นนะครับ เพื่อสีแล้วสองโลนะครับ เจาะหูประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ ยอมแล้วยอมแล้ว เดี๋ยวเล่นรุ่นแบบเก่าดีกว่านะครับผม แต่ว่า เอฟ ซี มันก็อยากได้แบบจวดแล้วครับ แต่ว่าบั้งไฟมันเบิดนะครับ ตอนนี้นะครับผม ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่ โลเดียวนะครับ บาทนี้ เดี๋ยวจะได้เข้าทอสองแล้วครับผมเหลือแค่โลหนึ่งเบิ่งก่อนครับ ขันยังมีมาเรื่อยๆหรือว่าจังไดกะอาทิตย์หน้าก็จังว่ากันนะครับผม ให้เฮ็ดให้อัดทอสองแล้วก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็ว่างมือตะไลก่อนนะครับกราบขอบคุณครูบาอาจารย์ เอฟ ซี นะครับผมที่ สนับสนุนเอาไปจุดนะครับ ถวายปูตานะครับผม ตัวนั้นไปทางอำนาจเจริญนะครับ ของท่านพระครูนะครับ ตัวนี้จะไปทางโคราชนะครับ เอฟ ซี ขาประจำนะครับ ว่าเอาแบบจวดๆแบบเก่าเด้ออาจารย์ว่าซั่นนะครับผม แต่ว่าก็จัดให้แบบ <laughs> สายนิ่มนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็เอานำอยู่นะครับผม พอได้แก้คัดเพิ่นว่านะครับผม เอาไปลองมั้งครับ จับไว้จักหน่อยนะครับ ประมาณ ถือไว้ประมาณห้าหกวิเนี่ยนะครับผม มันเบามือแล้วก็เจิดไปเลยครับขึ้นคือเก่าครับผม แต่ว่ามันหันจะเย็นแน่นะครับ รุ่นนี้นะครับผม เป็นบั้งไฟนิ่มนวลนะครับ นิ่มๆนะครับ ไปเรื่อยๆ หัวระเบิดคือเก่าครับผมยี่สิบเซนนะครับ ไทเทเนียมพร้อม แต่ว่าเสียงรุ่นม่วนนี่จะเป็นบั้งไฟกลางเว้นซะมากกว่านะครับผม แต่ว่าก็ใส่ไทเทเนียมอยู่ แต่ว่าก็บ่มีแสงหรอกครับ มันเป็นสูตรมือสูตรใหม่นะครับผม เดี๋ยวมาลองเฮ็ดเหรียญเบิ่งนะครับ อ่ะโอเคครับผม นอนได้บาทนี้ สองจุดห้า มิลปวดเอ็นคอเลย สวัสดีครับ